เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกา ตำรวจภูธรภาค แปด ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงวันคริสต์มาสและวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บริเวณลานพลุเฉวง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีพลตำรวจโทสุรพงษ์ ถนอมจิต ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วย พลตำรวจตรี สุวิชชาจินดาคำ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด นายอมรชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย และนายสุธรรมสามทอง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนเข้าร่วมพิธี ในการนี้มีพันตำรวจเอก สมบัติ ฉ่ำแสง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดพิธีในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด อำนวยความสะดวกด้านการจราจร ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม รวมถึงลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเกาะสมุย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับประเทศ พลตำรวจโทสุรพงษ์ ถนอมจิต ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้กล่าวและแถลงนโยบาย หลังจากได้ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่า
เป็นความห่วงใยนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ เมื่อทราบว่าทางผู้นำท้องถิ่นนะครับทางท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในพื้นที่ของเกาะสมุยแล้วก็พะงันนะครับมีการซักซ้อมเตรียมความพร้อมนะครับที่จะดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็เทศกาลปีใหม่นะครับท่านก็ ให้ผมนะครับมารับชม การฝึกซ้อมนะครับการ ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุนะครับและในห่วงเวลาที่เหลือนะครับก่อนถึงเทศกาลเนี่ยก็จะเป็นช่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับเราก็จะมีการติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับคดีครั้งเก่านะครับการตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยแล้วก็การเข้าตรวจค้นเพื่อหา การพกพาอาวุธนะครับที่ผิดกฎหมายนะครับเพื่อจะทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ปลอดภัย นะครับเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็จะได้ช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวนะครับรวมถึงการจราจรสภาพการจราจรที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลนะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้รับความร่วมมือจากทางเทศบาลนครเกาะสมุยนะครับในการที่จะช่วยกันดูแลนะครับก็นับว่าเป็น จุดมุ่งหมายอันเดียวกันนะครับเป็นจุดมุ่งหมายที่ดีในสถานที่ที่จัดงาน นะครับในสถานที่ที่จัดงานเนี่ยนะครับทางฝ่ายประชาสัมพันธ์เราเนี่ยก็ทำเป็นทั้งภาคภาษาไทยแล้วก็ภาคภาษาต่างประเทศนะครับประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าวัฒนธรรมอันดีงามของเราเนี่ย คือแบบไหนนะครับส่วนที่พฤติกรรมนักท่องเที่ยวที่ประพฤติตนวุ่นวายนะครับหรือว่า ผิดทำนองคลองธรรมนะครับไม่ได้เหมาะกับประเพณีไทยเนี่ยนะครับในส่วนของท่านนายอำเภอเนี่ยท่านกับร่วมกับทางผู้นำท้องถิ่นเนี่ยได้ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไปแล้วนะครับรวมทั้งผู้ประกอบ กิจการที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ ในการบังคับใช้กฎหมายนะครับตอนนี้ที่เราเฝ้าดูอยู่เนี่ยก็คือการ มาประกอบอาชีพโดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการที่มาจดทะเบียนนิติบุคคลนะครับแล้วก็มีคนไทย เข้าถือหุ้นหรือดำเนินกิจการแทนนะครับในทางเอกสารเนี่ยนะครับเราก็รวบรวมพยานหลักฐานก็เชื่อว่า คงจะทำกันในช่วงระดมกวาดล้างนี้แหละครับนะครับก็จับกุมแล้วก็พยายามจะทำพื้นที่ให้ปลอดภัยที่สุดซึ่งจริงๆจากการทำต่อเนื่องมาเนี่ยพื้นที่ของสมุยกับพะงันเนี่ยในเรื่องของ ผู้มีอิทธิพลกับมือปืนรับจ้างเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแต่จะมีเรื่องของประพฤติตนไม่สมควรนะครับหรือการมาอยู่ใน ในบ้านเราเนี่ยนะครับของชาวต่างชาติที่ บางทีก็มาแอบแฝงอยู่นะครับซึ่งเราก็จับกุมได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็บางทีมาใช้สารเสพติดนะครับที่ที่บ้านเราก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะครับก็จำเป็นต้อง มีการบังคับใช้กฎหมายไปนะครับซึ่งทางตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะครับก็เริ่ม บังคับใช้ ยกระดับขึ้นโดยการ ให้ออกจากนอกราชอาณาจักรไปนะครับแล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ไว้ก็คงไม่ได้เดินทางกลับไปอีกครับผู้ประกอบการสำหรับผู้ประกอบการนะครับกับประชาชนพี่น้องประชาชนชาวไทยที่สมุยกับพะงันเนี่ยนะครับในความ รักแล้วก็ดูแลพื้นที่ผมว่าเข้มแข็งมากๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับเราก็ต้องช่วยกันอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราอยู่กับ เขาไม่ได้รู้จักแค่ แค่ในประเทศนะครับทั้งสมุยแล้วก็พะงันเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาก็จะทำให้สภาพเศรษฐกิจของเราดีขึ้นนะครับตัวศูนย์ประสานงานนะครับเมื่อกี้เนี่ยทางท่านรองนายกเทศบาลนครสมุยเนี่ยนะครับ กำหนดไว้เจ็ดแห่งนะครับตัวเจ้าที่ตำรวจกับฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็คงจะไปเสริมการปฏิบัตินะครับแล้วก็มีน้องๆจากมูลนิธิอาสาสมัครทางกู้ภัยเนี่ยนะครับก็จะมาเป็น คนช่วยนะครับผมได้เห็นการซักซ้อมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำนะครับก็ก็ดีใจนะครับเห็นความพร้อมแล้วก็รู้สึกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวเขามั่นใจนะครับเท่าเท่าที่ถามดูเนี่ยเขา ในหลายๆที่เนี่ยไม่มีการ ตักเตรียมหรือว่าการช่วยเหลือเตรียมการขนาดนี้นะครับที่ที่ เกาะสมุยเราแล้วก็ที่เกาะพะงันเนี่ยถือว่ามีความพร้อมมากเป็นอย่างนั้นครับขอบพระคุณครับ